คนทำเกษตรเนี่ย น้อยคนมาก ที่จะรวย เพราะว่าอาชีพทำเกษตร น้อยคนนะครับผมเพราะว่า เกษตรเนี่ยมันไม่ได้สร้างความร่ำรวย สังคมประเทศเราเนี่ยมันเป็นสังคมเกษตรโดยส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ของประเทศประกอบอาชีพทำเกษตร แต่ไม่มีใครร่ำรวยจากการทำเกษตร ใครที่มีแนวทางมีการวางแผน มีการเลือกพืช มีการบริหารจัดการในแปลงเกษตรของตัวเองได้ดีเนี่ย ก็จะมีพออยู่พอกิน มีเงินเก็บบ้างนิดหน่อย ไม่ได้เยอะ ไม่ถึงกับเป็นเศรษฐี ไม่ถึงเป็นคนระดับกลางยังไม่ได้เลยนะครับผมเป็นคนชนชั้นรากหญ้าเนี่ย แต่มีอยู่มีกิน มีกินอย่างไม่อดอยาก แต่ไม่มีเงินที่จะสะสมเอาไว้นะครับ อาจจะพอเลี้ยงครอบครัวส่งเสียลูกตัวเองไปเรียนหนังสือนะครับ แต่ น้อยคนมากที่จะร่ำรวยจากการทำเกษตร คือผมอยากจะบอกเพื่อนๆที่อยากจะมาทำเกษตร ให้เข้าใจไว้ว่าชีวิตเกษตรมันเป็นแบบนี้ นะครับ คนหนุ่มคนสาวเนี่ยเขาจะไม่เห็นด้วยหรอกในเรื่องที่ผมพูดในเรื่องที่ผมบอกเนี่ย หรือผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่มีอนาคต มีความมั่นคงทางด้านอาหารมันมันมั่นคงยังไง เขาไม่เข้าใจนะครับผมเขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคนที่คิดแบบผม หรือคิดแบบเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นคนส่วนน้อยในสังคม และ คนวัยเกษียณนะครับผมอายุอย่างผมเนี่ยอายุตั้งแต่สี่สิบ ห้าสิบขึ้นไปเนี่ย เตรียมเตรียมวางแผนไว้ว่าจะใช้ชีวิตในบั้นปลาย อยู่ยังไงให้มันมีความสุข เพื่อนๆหลายคนก็จะเลือกมา ใช้วิถีแบบการทำเกษตร ปลูกต้นไม้กินเองเพื่อรักษาสุขภาพนะครับ บางคนอยู่ในวัยเกษียณเนี่ยอยากกินสิ่งที่ตัวเอง มีคุณค่าต่อตัวเอง ต้องการกินอาหารที่มันปลอดภัยบำรุงสุขภาพเราจะได้มีอายุยืน คนหนุ่มคนสาวก็ยังไม่คิดหรอกเรื่องสุขภาพเนี่ย เพราะว่ามันอีกไกล ที่เขาจะ เข้าอยู่ในโหมดที่ว่าต้องระวังสุขภาพ แต่คนวัยเกษียณแล้วเนี่ยคนแก่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะกินอะไรเนี่ยต้องระวัง เพราะว่าเรามักจะเป็นโรคกันบ่อย เป็นโรคกันบ่อย เพราะว่าเราแก่ตัวลงความภูมิต้านทานอะไรเนี่ยมันมันแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้ว มีอย่างเดียวก็คือเราต้องสร้างภูมิด้วยตัวเอง สร้างภูมิด้วยตัวเองด้วยการกินอาหารที่ดี กินอาหารที่มันไม่ปนเปื้อนสารเคมี กินอาหารที่มันมีประโยชน์ ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วเนี่ยอาหารที่มันไม่ปนเปื้อนเลยเนี่ย คืออาหารที่เราปลูกเอง หรืออาหารที่ผลิตจากเกษตรอินทรีย์แบบแท้ๆ ซึ่งมันมีน้อยมากในเมืองไทย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกวิธีที่เราผลิตเองได้ เราถึงจะได้กินอาหารที่ปลอดภัย นะครับ นี่คือ ความคิดของคนวัยเกษียณอย่างผม คือค่านิยมของ บ้านเราสังคมไทยเนี่ย เรามักจะยกย่องคนที่ มีตำแหน่ง มีหน้ามีตาทางสังคม ถ้าคนที่ไม่มียศไม่มีตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่สองก็จะต้องเป็นคนรวย เรามัก ให้คุณค่ากับเขา ยกย่องเขา เพราะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็เลยพยายามตะเกียกตะกายที่จะเป็นคนรวย เป็นคนมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ คนไทยมีอยู่อย่างหนึ่งคือ หน้าตาทางสังคม คือหน้าตาทางสังคมเนี่ยคนไทยจะถือมาก เอาง่ายๆอย่างบ้านนอกตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่เขา มีงานบวชกันเยอะ งานบวชแต่ละงานเนี่ยจัดเนี่ยยิ่งใหญ่มากคนคนตามชนบทนะ มีเครื่องไฟมีดนตรีแห่นาค จัดงานเลี้ยง คือบวชลูกคนหนึ่งเนี่ยสมัยนี้ผมว่า เงินสามสี่แสนเนี่ยแทบจะไม่พอ นะครับเงินสามสี่แสนเนี่ยไม่พอถามว่าเขาอยากเสียเงินไหม เขาคงไม่ได้อยากเสียเงินนะแต่เพราะว่าหน้าตามันค้ำทางสังคมอยู่ บวชลูกทั้งทีเนี่ยก็ต้องให้มีคนมา มามากล่าวขานโอ้โหงานบวชยิ่งใหญ่ ทำให้สมตัวเองสมฐานะอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่คือหน้าตาง่ายๆเลยอย่างคนบ้านนอกที่คิดกันแบบนี้ แล้วความเชื่อคนในสังคมเนี่ยคือถ้าเรามียศมีตำแหน่งเป็นทำงานข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจ เป็นพยาบาลเป็นครูเนี่ย เราจะให้ความยกย่องนับถือ คนคนรุ่นเก่าๆคือคนคนแก่รุ่นผมหรือรุ่น ก่อนหน้าผมเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะคิดอย่างนี้ ทำงานราชการแล้วมันสบาย ทำงานราชการแล้ว มันมันน่าจะรวยมันน่าจะมีหน้ามีตาทางสังคมและน่าจะมีเงินเยอะนะครับผมเป็นความเชื่อว่า เส้นทางในการเจริญก้าวหน้าเนี่ยต้อง ทำงานรับราชการหรือถ้าเขารับราชการไม่ได้ก็ต้องทำงานบริษัทเอกชนที่เงินเดือนต้องสูง นั่นคือเราเชื่อแบบนั้น แต่ ผมผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วถึงผมจะไม่เคยรับราชการมาก่อนผมก็ทำงานเอกชนมันก็ใกล้เคียงกัน มันจะเป็น เรื่องที่เรา มองผิด เราคิดว่าการมีเงินการสะสมเงินเยอะๆเนี่ย มันจะสร้างความมั่นคงให้เรามันจะทำให้เรามีความเอ่ออยู่ดีมีสุขแต่จริงๆแล้ว การใช้ชีวิตเนี่ยความสุขมันไม่ได้อยู่ที่เงินที่ทอง แต่คนทำเกษตรอย่างผมเนี่ย ถึงผมไม่มีเงิน ผมก็มีอาหารที่ผมปลูกไว้เอง ในสวนผมเองในแหล่งน้ำธรรมชาติในผักริมรั้วที่มันขึ้นเองเอามากินได้หมดนะครับผมผมจะรู้ว่าผักอะไรกินได้กินไม่ได้ คนในเมืองก็จะกินผักที่เขาเขาเอามาขายนะไม่มีทางเลือก ผักที่เรากินบ่อยนะคะน้าแตงกวาผักบุ้งเนี่ยสามอย่างเนี่ย แตงกวาคะน้าผักบุ้งเนี่ยเราจะกินอยู่สามอย่างเพราะอาหารตามสั่งในในร้านอาหารเนี่ย มันก็จะมีสามอย่างที่เขาใส่ในการปรุงอาหารผักสามชนิดเนี่ยบ่อยที่สุด เรายกตัวอย่างข้าวผัดเนี่ย ข้าวผัดมีอะไรมีคะน้า มีแตงกวา มีหอมใหญ่ มีเอ่อมะเขือเทศนะครับเนี่ยที่เรากินเรากินข้าวขาหมูกินอะไร บางร้านเขามีคะน้ามีผักกาดดองนะครับข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ก็มีแตงกวาหน่อยหนึ่งนะครับผมไม่ถึงครึ่งลูกหรอกแล้วก็มีผักชีโรยหน้า ข้าวหมูแดง บางร้านเขามีต้นหอมให้ต้นหอมเป็นต้นๆเอาไว้แก้ม นะครับผมบางร้านก็ไม่มีเลยมีผักชีโรยหน้าหน่อย มีแตงกวาแตงกวานี่อยู่ในจานทุกจาน อยู่ในจานทุกจานแต่ถ้าทุกคนไปดูว่าแตงกวาเนี่ยมันผลิตมายังไงเนี่ย เขาผลิตออกมาเป็นผลแตงกวาเนี่ยมันมีเป็นยังไง ฉีดยาแบบ แตงกวาเนี่ยฉีดฉีดยาแทบจะวันเว้นวันเลยนะ หรือฉีดทุกวันเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะอุดมไปด้วยสารเคมีถ้าใครกินแตงกวาเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเข้าใจไว้เลยนะครับผมไม่มีทางนะครับผมไม่ว่าตลาดไหนนะครับผมผมเชื่อเลยไม่ว่าตลาดไหน ถ้าสคบไปตรวจ หาสารปนเปื้อนสารเคมีเนี่ยเจอทุกรายนะครับผมเจอทุกร้านเจอทุกแผงไม่ว่าในห้างหรือร้านตลาดสดในตลาดสดก็ช่างเถอะในตลาดนัดเนี่ยเจอนะครับผมคะน้านะครับผมคะน้าเนี่ย คะน้าเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดสมัยผมสี่เอ่ออยู่สี่มุมเมืองมันจะมีรถคะน้าขนมาเต็มรถเลย เอาคะน้ามาขายส่งที่ตลาดสี่มุมเมือง ถ้าเราเดินผ่านรถที่ขายคะน้านะครับผมวันวันหนึ่งเนี่ยมีประมาณสัก ห้าสิบคันหกสิบคันรถคันรถปิกอัพคันหนึ่งเนี่ยบรรจุคะน้าได้ประมาณสอง สองตันห้าถึงสามตัน ทุกคันที่เราเดินผ่านไปเนี่ย มันมีกลิ่นยาออกมาเลย ยังไม่ต้องกินยังไม่ต้องดมแค่เดินผ่านเนี่ย คะน้าเนี่ยมีกลิ่นยาเลยนะครับผม มะขามเทศผลไม้มะขามเทศที่ออกอยู่ตอนเนี้ยนะครับผมนั่นก็ใช้เคมีเยอะมะขามเทศแต่สวนผมเนี่ยผมปล่อยให้มัน ปลูกแบบอินทรีย์ตอนนี้ยังไม่ติดฝักเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยาช่วงที่ฝนมันตกมันก็เลยไม่ติดนะครับผม เพราะนั้นอาหารที่เรากินเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า เพื่อนๆซื้อกินยิ่งคนในเมืองซื้อกินนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปนเปื้อนด้วยสารเคมี คนยังไม่เข้าใจว่าการรักษาสุขภาพให้มันดีเนี่ย มันจะ มัน มันจะมีความสุขเพราะว่าตัวเองยังไม่เป็นโรคไงคือไอสารมะเร็งที่เราที่มันก่อขึ้นในร่างกายเนี่ย มันค่อยๆสะสมสะสมสะสมแล้วมันจะแสดงผลตอนเมื่อมันพอมันมีจำนวนมากขึ้นตอนเราอายุเยอะนั่นแหละ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนั่นแหละ มะเร็งถามหาแล้วไปตรวจอ้าวเป็นมะเร็ง พอเป็นมะเร็งทีนี้ชีวิตหมดเลย มันไม่มีความสุขอะคนทุกคนมันกลัวตายหมด พอเรารู้ว่าเป็นมะเร็งต้องตายเนี่ยมันจะมีความสุขได้ยังไงมันจะมีความกังวลได้ยังไงหน้าที่รับผิดชอบลูกหลานที่อยู่รอบกายเนี่ยโอ้โห มีเป็นห่วงไปหมดพอเรารู้ว่าเราจะตาย ทุกคนยังไม่ยังไม่ ยังไม่คิดนะครับผมเพราะว่าตัวเองยังไม่ได้ถึงขนาดที่เป็นโรค แต่ทุกคนมันต้องผ่านจุดนั้น มันต้องถึงจุดนั้นตอนแก่แล้วมันมีโรคมารุมเร้าหลายๆโรค เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลรักษาสุขภาพตอนนี้นะครับผม แก่ตัวไปเนี่ยเราจะเป็นภาระให้ลูกหลาน เงินทองที่เราสะสมมาได้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ให้ลูกหลานให้เป็นมรดกให้ลูกหลาน เราต้องใจแบบนั้นจะให้มันเป็นมรดกสะสมเอาไว้ลูก นะครับ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ถ้าเราแก่ตัวไปไอ้เงินก้อนนั้นนะครับผมบางทีไม่พอที่จะรักษาตัวเอง นะครับผม ต้องเดือดร้อนอีกแทนที่เราจะหาเก็บไว้ให้ลูกหลาน ลูกหลานมันต้องกลับมามาช่วยเหลือเรา เพื่อให้ยืดอายุเราให้มันยืนยาวต่อไป นี่คือเรื่องราวของสุขภาพ เพราะฉะนั้น การทำเกษตรเนี่ยมันจะช่วยช่วยช่วยให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีจากการกินอาหาร อากาศที่เราสูดดมเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอากาศที่มันเป็นธรรมชาติ อากาศที่มันบริสุทธิ์ ถ้ามันเพื่อนอยู่ในเมืองเนี่ยแค่ มีรถควันดำเนี่ย สูดเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย บางคนที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ย ก็ไอก็จามน้ำมูกไหลนะครับ นี่คือฝุ่นฟันละออง มลพิษทางด้านเสียง ที่เป็นเสียงรถยนต์ไหนจะฝุ่น สารพัดมลพิษ แต่ถ้า เรามาใช้ชีวิตในวิถีเกษตรเนี่ยมันได้อยู่ในท่ามกลางต้นไม้อากาศมันดีมาก